นี่นะครับจะรื้อแม่ปั้มเบรคนะครับ เนื่องจากว่าอัลเมร่านะครับ ไม่สามารถที่จะดูดน้ำมันออกจาก ถัง น้ำมันเบรคนะครับ แล้วก็เอาผ้ามารองนะครับ ราดน้ำไปก่อนนะฮะเอาผ้ามารอง กันน้ำมันเบรคไหลนะครับ ถอดนะฮะ น็อตยึดออกนะครับ ที่ยึดเข้ากับแม่ปั้มเบรคนะครับ ถอด แม่ปั๊มออกจากหม้อลมแล้วนะฮะ น็อตเบอร์ 12 นะครับ 2 ตัว เช็คดูรอยรั่วซึมของน้ำมันเบรคนะครับ ที่เข้าหม้อลมเบรคนะครับ ก็ยังปกติอยู่นะครับ ดู นี้เรา มาดูนะครับ ชาร์ปปกติ นะไม่มีปัญหาอะไร มาก็ประกอบเข้าเหมือนเดิมนะครับ ขันให้แน่นนะครับ